ชาวไลน์เกมเศรษฐีวันนี้ก็ได้ลบเกมเศรษฐีครับผม
เอาอีกเหรอ มึงจะเอาอีกเหรอ
งอนกวนอูครับลบไปเดือนกว่าครับผมเมื่อเช้านี้เปิดเข้ามา ลองไปเล่นห้องแพ็คดูครับ ไปเจออาเทนา
มึงจะลบอีกใช่ไหม
ผมนี่ยิ้มเลยจะลบมันทิ้งแล้วนี่โอ้โห
มึงลบอีกใช่ปะ
มีอะไรครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ก็เป็นตัวตลก3ตัวครับพอได้เปิดดูบ้าง ก็มีตัวฮีโร่ติงตองนะครับผม
พรุ่งนี้กินอีกไหม
ซึ่งตัวที่เข้าท่าสุดก็จะมีตัวนี้นะครับผม
กินอีกไหม ไม่ได้เป็นคนรวยนะ
75% แต่ว่าห่วยแตกหมดนั่นแหละครับ
พี่
สำหรับอีเวนต์นะครับผม
เขามี
ไม่มีอะไร มากถ้าจะเล่นนะ
พี่ต้องเข้าใจว่าเพื่อนเยอะ
ใช่มาเลยครับรีวิวอะไร
คนเพื่อนเยอะก็อย่างนี้แหละ
ขณะนี้กำลังกินเนื้อย่างครับผมท่านผู้ชมมากินด้วยกันครับ ก็ถ้าการ์ด7ใบก็จะเป็นเพชร300ครับอย่าสงสัยนะครับว่าทำไมผมไม่ลงทุนเพราะว่ามันคือการรีวิวครับไม่ใช่การ cast ครับผม งงเอางงเอางงโอ้โหก็มีถ้าเล่นครบ4ตาก็จะได้นี่ครับพวกของครับ เล่นคูณ5 คูณ
ไปซื้อในร้านชาไอร้านกิน
3คูณ5ครับผม ก็ สำหรับตรงนี้ก็จะมีการปลดล็อกนะครับผม เอ้า ทำไมอาเทน่า มันถูก ผมก็ไม่รู้นะครับเพิ่งโหลดมา
เออไปชวนพี่โปเต้มากินหน่อย
7,000 เสียดายผมบอกเลยกวนอูผมลงทุนไปโอ้ยคนลงทุนเลย ครับ สำหรับ
บอกแล้วเลย
คลิปนี้นะครับผม
โดนต่อยเต็ม
รู้สึกว่าไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็น อีเวนต์ลูกบาศก์นะครับผมใช่ไหมลูกบาศก์ตำนานแล้วก็มีไอตัว แกงสามชาตินะครับผม ก็สะสมนะครับผม สำหรับการรีวิวขอผ่านเพียงเท่านี้ครับผมเพราะว่าไม่มีอะไรกินได้อย่างครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยว โห ก็เป็นน้องเจด้านะครับผมมากินเนื้อย่างด้วยกันครับ สำหรับวันนี้นะครับ มาที่ว่าเร็วแล้วก็ยังแพ้ลานะครับเพราะวันนี้ลาไปก่อนครับผม ฝากไลค์ฝากติดตามด้วย